ธีกรรมนะคะนั่นก็คือเทียนแก้วท่านสามารถที่จะจุดแสงสว่างนะคะลงไปในเทียนแก้วให้แสงสว่างในครั้งนี้ เปรียบเสมือนแสงสว่างส่องนำทางชีวิตของท่าน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะวางลงไปยังบริเวณอัฒจันทร์เทียนแก้วค่ะและจุดต่อไปนั่นก็คือบริเวณมหาวิหารมายาเทวีนะคะ ซึ่งภายในบรรจุดินซึ่งนำมาจากสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า โดยมีประวัตินะคะมีพุทธประวัติซึ่งกล่าวไว้ว่า ครั้งที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีสถาน ท่านได้พบกับจุดซึ่งเป็นจุดประสูติของพระพุทธเจ้านะคะได้มีการวางหินก้อนหินไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือก้าวแรกแห่งพระพุทธศาสนาก้าวแรกของเจ้าชายสิทธัตถะและหลังจากนั้นได้มีการสร้างครอบแก้วเพื่อรักษาจุด marker stone ซึ่งเรียกว่าจุด marker stone เป็นจุดกำเนิดของพระพุทธเจ้านะคะ